ซ้ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
กัน น้องไมกี้
หนูเมื่อกี้ทำอะไรลูกทูบนี้
เด็กเด็กขี้ดิน
เล่นขี้ดิน <laughs> เล่นดินพี่น้องเอ้ย สวัสดีคุณดูสองคนค่ะ
ทุกทุกทุก
มากกี้มากกี้เล่นดิน มากกี้ทำไมใส่เสื้อดำครับวันนี้ไปส่งสการคุณคุณย่าทวดปะคะ ใช่ใช่
เด็ก
ป้าป๋าป้าป๋ามาแล้วป้าป๋ามาแล้ว
จวด
ป้าป้าป๋าไปซื้อหัวอาหารมาแล้วทูบนี้ มันฝนนี่บักทูบอยู่นี่ นี่เอาว่าเอาทูบเต็มมันอยู่ลำไรนะ ครับบอก ป้าป๋ามาแล้วป้าป๋ามาแล้ว ป๋ามาแล้วค่ะป้าป๋ามาแล้วค่ะ มากี้เล่นดินค่ะมากี้เล่นดิน
โอ้ย กูตีมึงได้ปะ
<laughs> สวัสดีคุณดู
เจ้ามือนะมึงก็กระโดดใส่กูบักฮามึง
เออ ไหนบอกแดงทูบอ่ะ
บักทุบมึงกระโดดใส่เรากูมึง
<laughs>
เจ้ามือนะเจ้ามือนั่น
สวัสดีคนดูนะครับผม
ไปใส่บัตรพี่น้อง
พี่น้องเดี๋ยวพ่อไปพ่อเดี๋ยวพ่อพาพี่น้องมาหาพ่อไปอันนี้ก่อน พ่อไปแบกสอบช่วยแล้วตอมก่อน เสียทำซื้อสอบปุ๋ยมาพี่น้อง
เนี่ย รถดีแล้ววะ
<laughs> อะไรสวัสดีดูสิ
อ่ะ
เออ
ไหนรถโอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียตอมก็เสียตอมเสียตอมใส่ใบนะใส่ใบนะใส่ใส่ใบใส่ใบใส่ใบ ครับผมพี่น้องไปพี่น้องไปเบิ้งไปเบิ้ง มองไว้พี่น้องเนาะ
อันนี้ไอ้สดอยู่เนี่ยคือปากปูปากปูเลยนั่น
สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนครับพี่น้อง เบิ้งไก่เบิ้งเป็ดพี่น้องเต็มครับผมเต็มบ้านสวนพี่น้อง อากาศนะครับผมบรรยากาศ ของงัวกับ เจ้าเปอร์เซ็นต์ละเสียของงัว ของงัวเจ้าเปอร์เซ็นต์แล้วแปดสิบแล้วบ่ ของงัวเสียตามนายจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง หกสิบบ่ ยังเพิ่งแปดสิบดิ สวัสดีคุณดูหนึ่งร้อยแปดสิบคนนะฮะ อ่าพี่น้องคอมเมนต์เลยบ่ครับคอมเมนต์เลยบ่ คอมเมนต์บ่ได้นี่อ่านคอมเมนต์บ่ได้เลย มันปิดกันมั้งฮะ อ่าเปิดแล้วเปิดแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับพี่น้อง เปิดคอมเมนต์แล้วยังนี่ นะครับนะ สวัสดีเลยนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะฮะ พาเบิ่งบรรยากาศตอนแรกพี่น้อง เรามาขี่เรือดิน อากาศตอนเย็นครับพี่น้อง สวัสดียามเย็นนะครับผมพี่น้องสวัสดีทุกคนเลยนะครับ จังน้อยก็สิไปเอางัวพี่น้องไปเอางัว ไปเอางัวเขามาเนี่ยเขามาขอไงพี่น้องแล้วก็สิทำการ รีดนมนะครับผมตอนนี้ พี่น้องลองคอมเมนต์มาแน่พี่น้องลองคอมเมนต์มาแน่คอมเมนต์มาแน่ครับไรบอ คอมเมนต์มาดูหน่อยมันขึ้นไหมนะครับผม เออ มันขึ้นบอผมกด จี จี เลยนี่ผมกด จี จี เลยนี่ เออ ผมกด จี จี อยู่เลยนี่พี่น้อง พี่น้องลองคอมเมนต์มาได้พี่น้องเด้อ เอ้ย ไม่เห็นคอมเมนต์เลยครับผมพี่น้อง ยังไม่เห็นคอมเมนต์เลยครับผมกด จี จี หลายรอบแล้วมันมันตกจังไดนี่ <laughs> ฮะ จี จี อีก คุณปูกันมาพี่น้องคุณปูกันมา ปูมาเกียยังไง เกียไก่บ่
แยกไป
อ๋อปูไปเกียไก่ครับพี่น้อง เกียไก่เกียไก่ตอนเย็น
กูเอาว่าเหรอ
แล้วไอ้เขาเขาเขาเปลือก ตอนนี้ก็ เนี่ยพี่น้องเอ้ย ใกล้สีเดียวครับผมดูดวงไปหลายอย่างแหละ กำลังเทพื้นกำลังกำลังเทพื้น ทุบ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  มาแกงเพื่อนได้มึง ออกมา เสียต่ำของเสียต่ำ ฮะ เสียไกลปะ สวัสดีอากาศยามเย็น ครับพี่น้อง สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคน อ๋อพี่น้องมันไม่เห็นมันไม่เห็นคอมเมนต์เลยผมกด จี จี ได้พี่น้องอืมเห็นไหนดีวะ เห็นไหม กด จี จี แล้วก็แล้วอ่ะกด จี จี หลายรอบไปด้วย ไม่เห็นคอมเมนต์ ไม่เห็นคอมเมนต์พี่น้องเลยสวัสดีคนดูหนึ่งร้อยห้าสิบสามคนพี่น้องเออ โอ้ ตัวบอกไงยังใครดีเก่าพี่น้องยังใครดีเก่า ไก่นี่ลุย ฮะ ห่านบ่ จังหวะห่านสี่ตัวพี่น้อง
เอามันบ่เบิดหรอวะ มันบ่เบิดหรอวะ
ผมก็กดจีจีอยู่พี่น้องมันคือว่าอะไรวะ โอ้ย โอ้ย ไม่เห็นเลย คนงานพี่น้องคนงานมา สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องโอ้ยพอเห็นคอมเมนต์เลย เพจมีปัญหาหนักแล้วนะครับตอนนี้เพจ โอ๊ดเยาว์ ชาแนล อาจจะมีปัญหาพี่น้องนะมีปัญหาหรอก เอาพายเบิ่งขอกขอกเฟี้ยงพี่น้องขอกเฟี้ยงขอกงัว นี่พี่น้องนะ คอกฟางใหม่ครับพี่น้อง พาเบิ่งครับละ นี่เป็นล้างบานเราดินมาลงเราเสียต่ำ สวัสดีก็ดูหนึ่งร้อยแปดสิบหกคนนะครับ หมกทูบน้ำกวนตลอดเลยพี่น้องโอ้ย พี่น้องเอ้ยไปเห็นคอมเมนต์เลยครับ กดจีจีมานี่หลายเทียครับ เออ จะคิดอะไร <laughs> สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่คนครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศ บ้านสวนครับพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ มาเมื่อกี้เล่นดินอยู่ข้างบ้านนี่ ทุบ บ่เห็นคอมเมนต์พี่น้องเลยอ่ะ นกยุงพี่น้องอืมรอลำแพนเลยเบิ่งเลยเว้ย นกยุงนกยุงนกยุงนะครับ การดียามแรงนี่ล้างบ้านนี่ลุยพี่น้องล้างบ้านนี่ลุย โอเคครับผมพี่น้องบ่เห็นเลยบ่เห็นคอมเมนต์พี่น้องเลยโอ้ยเห็นไหนดีเนาะ ไปใจแล้วเสียต่ำ ไม่เห็นเลยนะครับผม ไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะฮะ โอ้บินไหม โอ้ยบินไหม หลังบ้านนี่ลุยนะครับผมพี่น้องอากาศดีๆ ที่หาซื้อไม่ได้นะครับบ้านเรา ชุบน้ำผลมาอีกแล้ว โอเคพี่น้องเดี๋ยวจังใดมันไหลไหมนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่นะครับเพราะว่าไม่เห็นคอมเมนต์เลย ไม่เห็นคอมเมนต์ เอฟ ซี เลยนะครับผมพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะครับเนาะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ